โอ้ อะไรเนี่ย เปิดมาคุณเจนเดลเขา คุยเลย โอ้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  โอ้ เปิดคลิป ด้วยเสียงสุดดัง จากแถบละแวกบ้านผมเอง สวัสดีครับผม HolyCheeseMan คุณก็อยู่กับผมอีกแล้ว กับ Grow a Garden นี่ อัปเดตใหม่มา อัปเดตใหม่นี่เรา มี cosmetic นี่ผมไปหามาแล้วหน่อยนึง เนี่ยนี่ผมอยู่ด้วยแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ผมไปวางถ่าย ผมก็ login เข้ามายืน ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วนี่ครับผม Expand Farm Expand Garden ไม่ฟาร์ม ขยายพื้นที่ครับทุกคน นี่ขยายเลย แพงมาก เฮ้ย แค่นี้เหรอ ขยายมาช่องนึง ช่องรั้ว แต่ว่าช่องฟาร์มขยายหย่อยนึง มีสองฝั่งเลยทุกคน โอ้200 ล้านผม500 ล้านผมหมดแล้ว อุตส่าห์เก็บมา อ้าว ใครไปขโมยของคุณเจนเดียว นี่ครับผม เดี๋ยวผมมาเปิดกล่องที่หลังครับผม แล้วนี่ เดี๋ยวนะ Moon Mango นี่เราได้มาครับทุกคน ผลนี่แพงมาก เป็นมะม่วงจากดวงจันทร์ มะม่วงจากดวงจันทร์ครับผม นี่นีลอาร์มสตรองขึ้นไปดวงจันทร์แล้วก็ไปได้มะม่วงมาครับผม แล้วก็นี่ผม เดี๋ยวนะ นี่ผมมี Golden Labrador ผมเปิดทิ้งไว้ครับผม เปิดทิ้งไว้เดี๋ยวเรามาปลูก เปิดทิ้งไว้แล้วก็ได้ seed มาหน่อยนึง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปสนมันเลย เดี๋ยวนะ นี่ผม แม่นี้ หยิบมาเฉยๆ Moon Melon ไม่ใช่ นี่ครับผม67แพ็ค ผมหามาได้เท่านี้แหละ แล้วก็นี่ครับผม นกฮูกยังอยู่ เฮ้ย อะไร ช็อกโกแลตครับผม โอ้ นี่ ยังอยู่อีก4 วันครับผม อยู่อีกยาวเลย ช็อกโกแลตหล่น มาเปิดกล่องกันเลย โอ้ย นี่ มีอยู่5ชิ้นครับผม ผมได้ทุกอันหรือยังนะ เดี๋ยวดูจากข้างในนี้ดีกว่า ดูในกล่อง นี่ชิ้นแรกเป็นประตูครับผม เป็นทางเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางผ่าน นี่เป็นหม้อไฟครับผม <laughs> หม้อไฟ มันเป็น เตาเพลิง เรียกว่ายังไงผมไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปเป็น ทางเข้าเหมือนเดิมครับผม เป็นเสา เสา ต้นเบลเลอร์ เป็นรั้วครับผม เราได้ หม้อไฟมาแล้ว นี่ครับผม เหลือ อีกอันนึง ไม่ออกเลยล่ะ นี่ออกหมดแล้ว นี่ก็คือของ5ชิ้น เดี๋ยวผมวางให้ดู เปิดเลย ฝนช็อกโกแลต ฝนช็อกโกแลตเป็นไงบ้างเนี่ย ไหน mutate ช็อกโกแลต วันนี้ผม เดี๋ยว นี่ star fruit ช็อกโกแลต ไหนดู นี่ choc star fruit ครับผม เป็นสีน้ำตาล ไหนมาดู อ๋อ มีตรงนี้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวขยายได้หน่อยเดียว นี่ครับผม มาเปิดนี้ต่อเลย นี่คือนม เปิดกล่องนั้นเฉยเลยล่ะ เปิดหมดเลย ไม่ได้อะไร นมเขียวมาแล้วก็ป้าย ถูกถ่ายไปแล้วเหรอ ป้ายมีทั้งหมด6ป้ายครับผม มีนการ์เดนเนอร์ ผู้ทำสวน เอ๊ะ คนทำสวน ที่ นิสัยไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ยครับผม นี่ก็เป็นของอัปเดตมาใหม่เหมือนกันครับผม Harvest Tool Harvest Tool นี่จะเป็น อุปกรณ์ ช่วย เดี๋ยวนะ เหมือนผมจะได้ โอ้ไม่มี ผมวางไปแล้วนี่นะลืม เป็นกล่องเมื่อกี้จะเป็นกล่อง นี่2กล่องนี้ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ จะเป็นกล่องป้าย นี่มีป้ายอยู่6แบบ No Stealing เป็น 0.99 โอกาสน้อยมากครับผม แล้วก็นม เมื่อกี้เราได้นมเขียวมา แล้วก็อะไรเนี่ย เป็น เหมือนโครงอันนี้ เหมือนโครงที่เขาไว้ปลูกองุ่น โครงที่ไว้ปลูกพืชเลื้อย อ๋อเราจนเราไม่มีตังค์แล้วทุกคน แล้วก็สัตว์เลี้ยงยังไม่มีมา เดี๋ยวไว้ค่อยเปิดครับผม ส่วน ในนี้ ยังไม่มีผลใหม่ เป็น beanstalk มาล่าสุดแล้ว เรามาเปิดกันเลยดีกว่า โอ้มีฟ้าผ่าด้วย Night Seed Pack อ้าวลั่น จะมาดูกันนะครับผมว่าเราจะ ได้หรือเปล่า ยังไม่อยากลองใช้ Night Seed 2เอ๊ะ <laughs> ลิ้นพัน ยังไม่อยากใช้ Harvest 2 นะครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดู รอฟ้าผ่าไปก่อน เปิดเลย คุณเจนเดลเขาว่าไงเมื่อกี้ เฮ้ย ฟ้าผ่าไม่โดนเหรอ ผมได้หนูจี๊ดมาด้วย เดี๋ยวผมวางสัตว์เลี้ยงก่อน สตาร์ฟุตเก็บไปก่อน สัตว์เลี้ยงเอา นี่ หมา ความสามารถของหมาคือ เจ้าหมาเนี่ยครับผม จะ ทุกๆประมาณ1นาทีเนี่ย57วิเนี่ยครับผม จะมีโอกาส 10% ที่จะขุดได้ ซีดมา ผมได้ซีดอะไรดีๆมานะ นี่ได้เกฟมา ได้องุ่นมาครับทุกคน นี่ Moon Mango กับ เซเลส ทีเบียทีเบอร์ ผมอ่านไม่ออก นั่นแหละ เดี๋ยวผมไปปลูกให้ดูครับผม เฮ้ย เมื่อกี้ Moon Blossom ผ่าน ไม่ได้ครับผม สุ่มเลย รอบที่แล้วเราเปิดไป20กว่าแพ็ค โอกาส 2.5% 100 แพ็คมันก็ควรออก2อันครึ่งไหม ไม่เนาะ มันไม่การันตี โอ้ เพราะฉะนั้นเรา เปิดสัก50อันมันควรออกไหม ถ้าแบบมันการันตีนะ แต่มันไม่ออกเลยทุกคน มันออกยากมากเลย นี่เราน่าจะเปิดเกิน50แพ็คเลยนะ มัน 2.5% ทุกอันเลย เศร้า อยากได้กับเขาบ้างอะ อยากรวย จันขึ้นครับทุกคน นี่ ถ้าพระจันทร์ขึ้นร้านนี้จะผุดขึ้นมาครับผม โอ้ยมี seed pack มาให้เราเพิ่ม เราก็จนซะด้วย นี่ครับผม เป็นผลใหม่ ผลไม้ กับแมว โอ้ยเพื่อนสั่นแล้ว สั่นแล้วเจ้าเข้าแล้วเพื่อน เปิดเลย ไหนองค์ลง ลงไหม ไม่ลงก็ <laughs> ตาย เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้จะเปิด เฮ้ย โอ้โห อีกนิดเดียว โอ้แคปภาพไม่ทัน โอ้ย จะแคปไปเป็นปกคลิปสักหน่อย คือเหมือนองค์จะเริ่มมา เริ่มประทับร่าง เริ่มสั่น เอาเลย จงออกมา Moon Blossom ปึ๊บ โอ้ย ผ่านไปไกลมาก ไม่ผ่านสิ ไม่ผ่านอะ ลงตรงลูกศรเลยเนี่ย Moon Blossom ไม่ออก โอ้โห ขนาดอันดีๆยังออกน้อยเลย หมดแล้ว ออกไหม ไม่ออก โอ้โห โอ้ เราไปปลูกมะม่วงกันดีกว่าทุกคน นี่มะม่วงแวะ แล้วก็ เก็บเอามาปลูกกับเพื่อนตรงนี้ ปลูก ก็ Moon Melon ยังปลูกไม่ได้ เดี๋ยวผมปลูกกับเพื่อนแล้ว ตอนนี้เพื่อนมันโตอยู่ ไม่มีพื้นที่ มันเบียดพื้นที่อยู่ เยพีช พีชนี่ขายได้น้อยมาก เก็บไว้ดีกว่า Moonflower Mango ในเฉด ในเฉดนี่งอกง่อยมากครับทุกคน นี่ต้นมะม่วงอยู่นี่ มะม่วงอยู่นี่ นี่ปลูกตรงนี้เลย ปลูกสองต้น ปลูกหมดเลย ปลูกตรงนี้แหละ โอเค แล้วก็บัวรดน้ำ รดได้ไหม รดไม่ได้ แน่นเกินไป นี่ครับผมก็จะเป็นต้นอย่างนี้ มีกิ่งมีหนาม เฮ้ย เก็บ จะคล้ายๆต้นนี้เลยครับผม คล้ายๆต้นราสเบอร์รี่นี่เลย แต่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่สีดำ มีหนาม ราสเบอร์เรล